สวัสดีครับผู้ติดตามเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยบอย ศิริชัยครับผมเช้านี้ครับวันที่ 15 เมษายนครับมื้อสุดท้ายของสงกรานต์นะครับ หลายคนก็เฉลิมฉลองแต่ว่าเมื่อนี้ บางหมู่บ้านเพิ่นก็สิแห่พระนะครับแต่ว่าหมอลำใจเกินร้อยมาขึ้นทำการแสดงอยู่บ้านศาลาตำบลเสือโคกอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเป็นงานผ้าป่าเพื่อหารายได้ซื้อที่ดินถวายวัดโดย บอย ศิริชัยกับแอนอรดีพร้อมทั้งคณะหมอลำใจเกินร้อยเขาได้เป็น ครับผม เล่ ได้เป็นเจ้าภาพหลักนะครับกับประกาศบอกบุญเปิดบัญชีบุญให้กับพี่น้องแฟนคลับ FC ร่วมแล้วก็ได้น่าจะได้ประมาณ 230,000 กว่าบาทนะครับ บัดยอดบ่ทันเลย
เห็นก็นี่
ครับ
หาเวทีนี่หาเวที
สอง อันนี้เป็นนาเวทีครับพี่น้องต่อยอดอันนี้เป็นต้นหลักนะครับ 200,000 กว่าบาท นะครับเป็น สื่อที่ดินก็ขอขอบพระคุณพี่น้องนะครับ FC ที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันมาเปิดบัญชีแค่มือเดียวนะครับเพราะว่าผม อยากสรุปยอดนะครับอยากสรุปยอดก็เลยเปิดมือเดียวแล้วก็ปิดเลยรวมๆแล้วก็ได้ 200,000 กว่าบาทนะครับก็ถือว่าพี่น้องได้มาทำบุญโนชาตักบาตรรวมกันนะครับมาเป็นเจ้าภาพรวมกันในการสร้างวัดว่าศาสนาอีกหนึ่งโอกาสของหมอลำใจเกินร้อย ครับ อาจอันตรชัย บ่ได้นอนเลยครับช่วงนี้สงกรานต์ถึงงานลาดงานหลวงเนาะ
งานหลวงหลาย
งานหลวงหลายมื้อนี้เขาจะไปไสแน่นี่
มื่อนี้ไปซ้ำสูงครับพี่น้องครับมื่อนี้ไปหายายหนู
ไปสรงน้ำบรรพบุรุษอยู่บ้านห้วยเตยนะครับพี่น้อง สิได้นอนบ่บุ ส่วนมากสิ เลยแผนนะครับไปแต่ละหม่องพี่น้องหลาย ครับเดี๋ยวรวมยอดสุทธิแล้วนะครับสิประกาศทั้งเพจอีกทีหนึ่งนะครับผมก็สิ ให้พี่น้องได้ อนุโมทนานำกันนะครับประกาศยอดแล้ว ถาวเลข
รุ่นนกกันใกล้แล้วใกล้
ให้แล้วให้แล้ว ครับ เบาเนี่ย
นะ <laughs> แสดงว่าผู้ใดทำบุญนี่ได้เป็นไทบ้านเดียวกันทีนี้ นี่ครับกำลังรอด
อันนี้เป็นบ้านน้องโมด เพิ่น ไปไหว้ปู่ ลักบ้านอยู่ทั้งหนองสะ
มีต้นไม้บ่
ฮะ
มีเห็นเพิ่นแห่มาอีกบ่ป้า
บ่มีแต่ของเฮาสายอื่นเพิ่นหนาสิถวายแต่หมู่บ้านหรือมั้งเห็นแต่ต้นเปา
อ๋อ
นะครับ เพิ่นหุ้มแต่หมู่บ้านแล้วล่ะถวายแต่หมู่บ้านแล้วสิมีแต่ของเฮาเนี่ยล่ะถวายเสานี่นะครับ พี่น้องถ้าฟังยอดเด้อเอาแล้วก็เอาไปไว้ถ้าเป็นเลขมงคลไปเสี่ยงโชคนะครับ สวัสดีครับ
วันที่ สวัสดีครับพี่น้องครับ